เข้ามามีการเข้ามาร่วมสังเกตการณ์หรือว่ามีการพูดคุยอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่มีครับก็เข้ามาสังเกตการณ์แล้วก่อน
เออสังเกตการณ์มาคุยกันมาอะไร
คุยกันดูความคืบหน้าในการจัดตั้งรัฐบาลเลย
อืมแล้ว
แล้วลุงป้อมว่าไงบ้างคะ
ก็ก็สบายดีครับ
เริ่มรู้ว่าไม่มีปัญหา
พร้อมยกโหวตให้เลยใช่ไหมครับ กับคุณอนุทิน
ก็พร้อมจะกินข้าวหน้าไก่เรียบร้อยแล้ว
เออใช่
อืม
ยืนยันว่าพลังหน้าไก่นี่ยกมือกันทั้งพัก
ใช่ก็เลยเข้าหน้าไก่
คือ
แน่นอน
ถ้าถ้าในวันโหวตในสภาค่ะ
ครับก็
ลุงป้อมจะไปโหวตให้คุณอนุทินด้วยใช่ไหม
อ๋อต้องไปอยู่แล้วนั้นต้องไปอยู่แล้วนะครับ เป็นโหวตสำคัญท่านไปอยู่แล้ว
แล้วแล้วในการจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้มันมีกล้าทำด้วยครับ หนักใจไหมครับ
อืมจะไม่ไม่เกี่ยวกับเราเนี่ยฮะก็เรื่องคนละพักกัน
อืม
คือสามารถร่วมงานกันได้ ถ้าต้องอยู่รัฐบาลเดียวกัน
ครับ ครับ ก็ร่วมงาน
จะ
ยืนยัน
กันมาตลอดอยู่แล้ว เมื่อก่อนก็อยู่ด้วยกัน
อืมจะไม่
ยืนยันใช่ไหมคะว่าพลังข้าวหน้าไก่นี่จะยกให้ทั้งพรรคเลย
ครับ
มีการจองกระทรวงหรือยังครับ
อ๋อนี่ไม่ทราบหรอกครับ ยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึง
ยัง
นะโอเคครับขอบคุณครับ
อ่า ไม่อึดอัดนะพี่โอ
เออต้องตัดเลยเข้าใจ
เออมามามา
ยิ้มหวานยิ้มหวานเลยพี่อ๋อ
ลุงได้เคยเปรยไว้ไหมคะกระทรวงกลาโหมพร้อมนั่งรัฐมนตรีกลาโหม
อ๋อไม่ทราบครับยังไม่ได้คุยเลยเหมือนกัน
หรือรองนายกฝ่ายความมั่นคงอะไรแบบเนี้ย
ยังยังไม่ถึงเวลายังไม่ถึง
ก็ถือว่า
เป็นไปได้ไหมพี่โอ
งานเดิมที่ท่านถนัด
พลเอกประวิตรอยู่กระทรวงกลาโหมเป็นพอเป็นไปได้ไหมครับ
ยังไม่ยังไม่ทราบอะไรเลย
แต่ท่านพร้อมใช่ไหมครับ ถ้าเกิดมีการเทียบเชิญให้ไปนั่งรัฐมนตรี
ยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้คุยอ่าโอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
นะสวัสดีครับสวัสดีครับ